นั่งก่อนสิ
สวัสดีครับ
ฉันลาจิน แม่ของไอยเรศ ตกลงนี่ไอเขาไม่ลงมาใช่ไหม งั้นฉันฝากถุงขนมจีบนี่เขาหน่อยก็แล้วกัน
ครับ
เธอชื่ออะไรนะ เห็นจอมขวัญบอกว่าชื่อไน
ไหนครับ ฉันไหน
เธอนี่หน้าคล้ายเจ้าน่านเนอะ ฉันเห็นเธอเดินมาทีแรกนี่ตกใจเลยนึกว่าเจ้าน่าน แต่พอเห็นใกล้ๆแล้วก็ ไม่เห็นจะเหมือนเลย
ครับ ไอเคยบอกไว้
เธอเป็นอะไรกับไอ อยู่ห้องเดียวกันแบบนี้นี่ คงจะไม่ใช่เพื่อนธรรมดาละสิ
ของมีแค่นี้ใช่ไหมครับ งั้นผมขออนุญาตกลับขึ้นห้องก่อน ช่วงนี้มีสอบ ต้องเร่งอ่านหนังสือครับ
ฉันสั่งให้เธอเลิกกับไอยเรศ